สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NongPalm Tactical Modeler นะครับ ก็วันนี้เราหายไปนานเลยนะครับสำหรับการทำคลิปยาวนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวปืน Hicapa custom ของผมเองนะครับกระบอกนี้ก็คือเริ่มทำมาตั้งแต่ประมาณเดือน มีนาคมนะครับ ประมาณนั้นตั้งแต่มีนาจนปัจจุบันกันยา จะครึ่งเดือนแล้วนะครับ โอ้โห ใช้เวลากี่เดือนเนี่ย ก็นั่นแหละครับสำหรับปืนกระบอกนี้ก็คือ Hicapa 4.3 นะครับของโตเกียวมารุอินะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าผมทำอะไรไปบ้างกับกระบอกนี้นะครับ ก็เริ่มจาก ดูจากอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือผมเปลี่ยนแทบจะเปลี่ยนทั้งกระบอกเลยนะครับ มีแค่กริบ ที่เป็นกริบพลาสติกกริบเดิมนะครับ ส่วนอย่างอื่นผมก็เปลี่ยนใหม่มีของเดิมอยู่นะครับ ก็มีของเดิมอยู่ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก สไลด์ก่อนเลยนะครับ อย่างที่เห็นอย่างแรก สไลด์เนี่ยเป็น สไลด์ของ Ace นะครับ ตัว HIVE ตัว 4.3 นะครับ เป็นสีเงินนะครับ โดยสไลด์เนี่ยมันเป็นสีเงินใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยตรงเนี้ย ด้วยความที่ว่าคอนเซปต์ของผมก็คือเงินดำแล้วก็มีแดงตัดนะครับ ผมก็เลยลองเอาสีทามิยานะครับ สี XF7 Red นะครับ Fat Red นะครับ ก็คือสีแดงด้าน นะครับ เอามาแต้มมาทาดู ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ก็ถือว่าพอใจนะครับ โอเค สไลด์ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเริ่มจาก ดูภายในก่อนเลย เริ่มจากภายในชุดบนก่อนแล้วกันว่าผมทำอะไรไปบ้าง โอเค เดี๋ยวแยกออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดทีละอย่างกันดีกว่า โดยอย่างแรกครับชุดบนเริ่มจากศูนย์หน้านะครับ ศูนย์หน้าเป็น AIP นะครับ ศูนย์หลังเนี่ย ตอนแรกมันก็มีศูนย์หลัง AIP อะครับ แต่ที่เขาให้มากับศูนย์หน้าด้วย แต่ผมเปลี่ยนไปใช้เป็นคันชักแทนของ JLP นะครับ คือผมอะชอบมากเลยปืน Hicapa ที่มีคันชักนะครับ แล้วก็คันชักตัวนี้เนี่ยมีศูนย์หลังให้ด้วย เป็น fiber optic เหมือนกัน โอ้โห เจ๋งมากเลยนะครับ อันนี้ก็ได้มานะครับ สไลด์ก็เป็นสไลด์เอสนะครับ บอกไปแล้ว โอเค ท่อนอกเป็น 5KU นะครับ เป็นสีแดงนะครับ เป็น ท่อเกลียวด้วย แต่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไม่เป็นไร ต่อมาก็ ปลั๊ก guide rod นะครับ ปลั๊ก guide rod เป็น 5KU เหมือนกันนะครับ สีแดง guide rod นะครับ เป็นของ Panther นะครับ สีทอง โดย guide rod Panther เนี่ยสามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับ หมุนหัวออกเอา หัวแหลมๆมาใส่ได้ของเขานะครับ แต่ผมไม่มีนะ แล้วก็ยางนะครับ เป็นของดันเซตนะครับ ของพี่ดัน สปริงก็ สปริง guide rod ก็ของพี่ดันเซตเหมือนกัน นะครับ เป็นตัว 120% ต่อมาก็คือท่อในเรือน hop ยางนะครับ อันนี้ของเดิมเลยของโตเกียวมารุอิของเดิม นะครับ ต่อมาก็เป็นโครงสูบกับลูกสูบแล้วก็ของ Edge Standard เลยนะครับ ลูกสูบก็สูบฟ้าของ Edge นะครับ ตัว Standard โครงสูบก็ของ Edge ตัว Standard นะครับ เป็นสีเขียว คือจริงๆอะผมอยากได้สีทอง มันจะได้ดูตัดกับ guide rod นะครับ แต่สีทองหมด นะครับ เหลือตอนผมทักไปเนี่ยเหลือแค่2สีคือสีเขียวกับสีชมพู นะครับผมเลยเอาเขียวละกัน <laughs> แล้วก็สปริงโครงสูบเป็น 140% นะครับของรันเซตเหมือนกัน โอเคก็ประมาณนี้สำหรับชุดบนนะครับ ก็มีแต้มสีข้างบนด้วยครับสีแดงเอาสีทามิยาทา นะครับโอเคชุดบนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุด ล่างดีกว่า โดยที่ผมเปลี่ยนไปนะครับก็จะมีเฟรมเนี่ยไม่ใช่เฟรมเดิมเฟรมตัวที่เป็นของ 5.1 นะครับ Hicapa โตเกียวมาริ 5.1 คือสาเหตุที่ผมเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ของเดิมอะครับ 43 อะ เวลาใส่มันจะเป็นมันจะสุดถึงตรงเนี้ยครับ มันจะบัง มันจะเรียบไปเลยมันจะสุดไปเลยซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมชอบให้มันแบบว่า ปล่อยเหลือไว้เหลือเป็นแบบเหมือน guide rod เหมือนของตัว M1911 ธรรมดาครับ ซึ่งผมชอบแบบนี้มากกว่านะก็เลยเปลี่ยนเป็นเฟรมตัวนี้แทนโอเค เฟรมเปลี่ยนส่วน ที่เหลือก็เป็นสีแดงนะครับถ้าจะเป็นสีแดงหมดเลย ก็คันแขวน เซฟหลังอ่อนนี่ครับของ 5KU หมดเลย3ชิ้นนี้ของ 5KU นะครับชุดยิงเนี่ยชุดยิงเดิมนะครับโตเกียวมารุอิของเดิมเลยผมไม่ได้เปลี่ยนชุดยิงนะครับ ก็คิดว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับก็รอให้เกิดการสึกหรอหรือพังก่อนค่อยเปลี่ยนนะครับนกสับก็ของเดิมนะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนนกสับ คิดว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนยังไม่น่ามีอะไรให้เปลี่ยนอ้อพูดถึงจุดนี้นะครับลืมเลย นี่ hammer pad ของรันเซตเหมือนกันนะครับเป็นสีแดง รันเซตอีกแล้วนะครับ แบรนด์นี้ผมค่อนข้างชอบนะผมโอเคเลยของพี่รันนะครับ ถึงไหนโอเคปลดแม็กนะครับปลดแม็กก็ 5KU เหมือนกันนะครับสีแดง นี่เป็นแบบนี้ มันจะมีติ่งมันจะใหญ่มากนะครับเวลาเรากำเนี่ยแล้วเรากดปลดแม็กเนี่ยมันจะกดถึง นะครับประมาณนี้ไกเป็นของ AP นะครับเป็นตัว AP นะปรับ ได้ปรับระยะไกลได้โอเค แล้วก็ กริบเดิมนะครับกริบพลาสติกของเดิมเลย ยังไม่ได้เปลี่ยนกริบนะครับ ผมคิดว่าผมจะทำการ skipping เองนะครับเอา หัวแรกนะครับบัตรจีลอง GG ดูอันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับคิดว่าจะทำอยู่ โอเค main spring ก็ตัว120% นะครับของรันเซตเหมือนกันนะครับที่มากับ สปริง guide rod นะครับ recoil spring 120% นะครับแล้วก็บ่อแม็กเป็นของ 5KU นะครับ ตัว ไอตัวนั่นแหละครับตัว Hollow เหรอ Hollow นั่นแหละตัวนั้น ก็มันค่อนข้างใหญ่นะครับ แบบว่า ใหญ่มากดูแน่น <laughs> ถ้าเทียบกับปืนครับปลอกแม็กคือใหญ่มาก เป็นสีแดงเหมือนกันนะครับชุดล่างก็เป็นดำดำตัดแดงนะครับหมุดก็ซื้อของสีดำมาใส่นะครับตอนแรกเป็นสีเงินผมไม่ชอบเท่าไหร่ โอเคประมาณนี้สำหรับปืนผมนะ เดี๋ยวเรามายิงกัน ให้ดูสักนิดดีกว่าเล็กน้อย ก็คือ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่มีอะไรมาก มารีวิวปืนให้ดูแล้วกัน นี่คันชักก็จะเป็นแบบนี้ โอเค แม็กจีน โอเคประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดู feeling การยิงกันนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ ลองแบบ ลองนี้ครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ feeling การยิง ก็ งบประมาณนะครับพูดแบบคร่าวๆแล้วกันงบประมาณของสำหรับกระบอกนี้นะครับ สำหรับที่ผมทำไปก็ประมาณ 17K นะครับ บอกเลยว่า 17K นะครับก็โดยอุปกรณ์ที่ทำนะครับก็อยู่ในซองนี้ทั้งหมดแล้ว นะครับโอ้โหจะเห็นว่า <laughs> เยอะนะครับทั้ง มูลค่าอันนี้คือซองของแต่งทั้งหมดนะครับที่ผมซื้อมาก็มีมือหนึ่งแล้วก็มือสองบ้างนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับว่าเลื่อนฟีดไปแล้วเจออะไรนะครับ ใช้เวลาเก็บสะสมก็โอ้เป็นเดือนนะครับจากที่บอกว่าเริ่มต้นซื้อกระบอกนี้มาตั้งแต่เดือน มีนาคมใช่ไหมครับปัจจุบันกันยากว่าจะเก็บครบกว่าจะหาเงินทีละบาทได้นะครับก็จะใช้ความอดทนนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างมีโอกาสนะครับจะพากระบอกนี้ไปเล่นที่สนามแน่นอนนะครับกระบอกนี้ผมซื้อมาเพื่อทำมาเพื่อไปลงสนามโดยเฉพาะนะครับสำหรับ Hicapa ผม โดยกระบอกนี้ก็ใช้แก๊ส12 2 กิโลเป็นหลักนะครับ ก็คือไม่ใช้แก๊สเบาแล้วนะครับใช้แก๊สปกติดีกว่าแก๊สมาตรฐานนะครับหาง่ายดี โอเคสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาปืนอะไรมารีวิว อีกก็ติดตามได้ครับผมสำหรับวันนี้สำหรับ Hicapa 4.3 โตเกียวมารุอิของเรานะครับ custom โดยผมเองนะครับทำเอง <laughs> ไม่ได้ส่งช่างครับทำเองหมดเลยกระบอกนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ